ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Seven Knights Rebirth นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงแลกอะไรคุ้มบ้างนะครับมีคนถามมานะครับ แล้วก็เป็นในส่วนหอตั้งแต่1ถึง130 ก่อนแล้วกัน เอาเวอร์ชัน1ไปก่อน เดี๋ยวเวอร์ชัน2ค่อย200แล้วกันนะครับ วันนี้คนถามมาว่าแก้ทางยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนเรื่องของกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมีกิจกรรม ใครอยากทำอะไรก็บอกได้นะครับ ยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนของอะไร มีโฮเอาไว้ตีวอลนะครับ เก็บไปก่อนสักตัวหนึ่งก็ได้ แล้วก็การ์ดเกิร์ดแลกให้หมด อุ้ยกุญแจ โอ้โหเสร็จหมีแน่ๆ เดี๋ยวแลกกุญแจดีกว่า ใบธาตุก็โอเค แต่ว่าพูดถึงถ้าคุ้มที่สุด มันจะมีของ2อย่างเพื่อนเห็นป่ะ ถ้าไฟฉายเหรอ คือจริงๆมันเก็บได้หมดเลยอะเก็บหมดเลยก็ได้ครับ แต่มีโฮเอาก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดกิจกรรมนี่ stage B ก็จะเป็นในส่วนนี่เจ้าหินคริสตัลนะครับ แลกอะไรคุ้มสุด โอ้โหนี่ไม่ต้องถามเลยนี่เลยครับ หินอัปเกรดของตัวทองนะ มันหายากสุดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อพวกใบอัศวินหายากต่อครับ แต่มีแนะนำอันแรกให้แลกอันนี้ก่อนเลย เพราะว่า <laughs> มันใช้เยอะที่สุดแล้วแหละ นี่หมีเพิ่งได้บิสกิตมาแล้วเนี่ยอัพไป3 skill เลย บิสกิต นี่อัพไป3 skill เลยครับ
เป็นไงล่ะฝีมือฉัน
ตอนแรกว่าอยากจะเอาแค่1แหละ มันไม่มาก็เลยลงไปก็ตัดไปครับ ต่อไปเป็นส่วนแรกอะไรคุ้มตรงนี้อีก โทปาสโอ้โห
มีของสวยๆ เหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
อ้าวทอง อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ว่าทุกวันควรจะซื้อเจ้าการ์ดทองครับ เอ้ย การ์ดขาว รูบี้ เดี๋ยวนี้มีซื้อแค่ 80 พอนะ ขึ้น 80 มีก็หยุดเลย แต่แล้วแต่เพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเน้นฟาร์ม โทปาสอะไรคุ้มใช่ไหม อันนี้บอกจากความรู้สึกเลยนะ หมีให้เจ้าคริสตัลนี่ส่องแสงเนี่ยแหละคุ้มสุดแล้ว ถ้าถามหมีนะ อย่างอื่นเฉยๆนะ คริสตัลหายาก ต่อไปในส่วน2ตัว key หลักก็จะมีในส่วนเจ้าเอสปาด้ากับปาคาร์ดเนี่ย อันนี้บอกเลยนะ ถ้าเกิดสมมติผ่านวัว10ได้เป็น sniper ก็ไม่ต้องแลกก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีแล้วอยากผ่านง่ายๆ ก็เอาหมีแนะนำแค่วัว10ก็พอไม่ต้องไปต่อก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ ถ้าถามว่าเอสปาด้ากับปาคาสเนี่ยอันไหนคุ้มกว่ากันหมีให้ปาคาส เพราะว่าทำไมใช่ไหมปาคาสเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่าเราตีแค่ไฮด้าครับ เราไปลงดันธาตุได้ด้วยมันคุ้มตรงนี้แหละ เอสปาด้ามันยิงเบานะ ถ้าเกิดไปในดันธาตุแต่ว่าถ้า เป็นปาคาสเนี่ยแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่สามารถจบดัน15ได้เลยครับ ถ้าเกิดเป็นปาคาสไม่ยากเลยง่ายๆ แต่ถ้าเกิดไม่มีเอายูริก็ได้ ข้อดีของปาคาสอีกอย่างหนึ่งก็คือดันธาตุเลยครับเนี่ยจบ10ทุกดันได้เลยด้วยปาคาสตัวเดียวเท่านั้นเห็นนะ คุ้มครับ มีถึงบอกไงว่าถ้าเกิดถามว่า2ตัวนี้ใครคุ้มกว่ามีให้ปาคาสแน่นอนแบบไม่ต้องคิดเลย เรียบร้อยนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันมีแลกอะไรอีกป่าวะ นี่มีอัดอยู่ตี 5จะมึนๆนิดนึง <laughs> ตั้งแต่ Seven Knights เปิดนี่แทบไม่ได้นอนเลยหมีอะ เพราะหมีทำเกมอื่นด้วยไง เหนื่อย อันนี้จบไปส่วนโทปาสนะครับ ต่อไปอารีนา โอ้โห อันนี้ไม่ต้องถามแล้วแหละ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเพื่อน อุ้ย หมีแลกได้อีกก้อนหนึ่งแล้ววะ เอาเลยดีไหม คืองี้ ถ้าเกิดเล่น PVP อ่ะ หมีแนะนำให้แลกประดับก่อน ถ้าโชคดีได้ตายเกิดนี่ดีมากเลยครับ แต่ถ้าเกิดสมมติไม่ได้เน้น PVP เน้นฟาร์มฝันร้าย เพราะว่า skill อาจจะไม่แรงพอ เอาหิน skill ก่อนก็ได้ครับ ไปอัพกล้าหาญ skill 1 skill 1 skill 2 แล้วก็แทโอ 1 2 ให้เต็มแค่นี้ก็ฟาร์มได้แล้ว อันเนี้ยหลักๆแค่นี้ก่อนเลย สงครามเบ็ดเสร็จนะครับ โอ้โห อันนี้ไม่ต้องถามเลย อะไรดีสุดก็น่าจะเป็นแหวนแหละ ลองมาก็น่าจะเป็นหินอัปเกรดนะครับ ถ้าเป็นหมีนะ เกียรติยศกุญแจครับ กิลก็กุญแจ ถ้าถามหมีอ่ะ อันนี้เหรอ สงครามกิลใช่ไหม มันจะมีใบอดีต Seven Knights อ่ะ โอ้โห แต่ว่าเก็บ 5,000 เลยฮะ ถ้าเกิดเก็บถึงก็เอาอะ แต่ว่าหมีว่าหมีคงไม่ <laughs> อันนี้มันไม่มีหินระดับสูง ถ้าเป็นหมีหมีแลกกุญแจกับใบขาวครับ เพราะว่าเปิดได้เลย ก็สำหรับหมีแค่นี้แหละ นะครับ เบตอย่าลืมแลกกุญแจด้วยทองครับ ถูกสุดเลย แต่ว่าหินธาตุไม่มีก็ซื้อได้ แต่หมีคงไม่ จบเรียบร้อยแต่เพียงเท่านี้ ต่อไปเป็นในส่วนหอคอย อันนี้คนถามมาครับ พีบีครับ โอ้ ผมเล่นไม่ผ่าน ไม่รู้ทำไง หมีอยู่103 แต่ว่าหมีเล่นต่อได้นะ แต่ว่า เดี๋ยวไว้ก่อน เอางี้เดี๋ยวขออนุญาตบอกนะ ด่านที่คนติดกันมี 49 89 แล้วก็ 100 129 อันนี้คือคนแบบพิมพ์ใต้คอมเมนต์ที่ขอนะ ใครจะเอาชั้นไหนก็บอกได้ เดี๋ยวจัดให้เป็น EP หน้าก็ได้นะครับ 49 เอาง่ายๆส่วนใหญ่ที่ติดกันก็คือเจอเจ้าไอรีนครับ แล้วก็เป็นในส่วนยูจิน คือไอรีนยูจินเนี่ย แล้วก็เป็นในส่วนเนีย 3 ตัวเนี้ยมันจะชอบช็อตไฟฟ้า วิธีการแค่คือให้เอาวิกตอเรียมาครับ จะเป็นด่านไหนก็แล้วแต่ที่เจอตัวสายฟ้าเอาวิกตอเรียมาจบเลย เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่ติดไฟฟ้านั่นเองครับ สำหรับคนไม่ทราบ วิกตอเรีย วิกตอเรีย เราต้องปั้นอยู่แล้วลงไฮด้าครับผม นี่วิกตอเรียเห็นนะ มีกันนะครับ นี่ คุ้มกันสนะ คุ้มกันสนะ อัมพาตคือไฟฟ้านั่นเองก็จะไม่ติดเลย ก็คือไฮด้าเวลามันตีมันติดไฟฟ้านะครับ มันติดช็อต มันติดอัมพาตอ่ะ ก็สามารถเอาวิกตอเรียเอามาวางได้เลยครับ ไม่ติดเลย ถ้าวิกตอเรียลงอ่ะ ก็เปิด2ช่อง ใส่ set block ก็ได้ให้นางถึกๆหน่อย ใส่ HP เปอร์เซ็นต์นะครับ มีก็ใส่ HP เปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้ย อันนี้พลังโจมตีมาใส่ของไม่พอใส่ไปก่อนไม่เป็นไรครับ จบ เดี๋ยวไปเล่นให้ดูครับ เดี๋ยวเอา89ก่อน ไอ้ส่วนใหญ่อะมันจะมียากอยู่ก็คือไอ้ตัวไฟฟ้าช็อตนี่แหละ ไอยูชินก็ไฟฟ้าช็อต แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ยากๆเลยก็จะเป็นแก๊งเดทครับ แก๊งคิด คิดหอวังหรือเปล่า 89 รู้สึกจะเป็นแก๊งคิดมั้ง ถ้าจำไม่ผิดอะ พวกนี้วิธีสู้ก็คือให้ปั้นรีโอ6ดาวแม็กๆเลยครับ เอาแน่นๆมาเลยแค่นี้ก็ผ่าน แต่ว่าหมีก็ไม่ได้ปั้นนะ ก็ผ่าน หมีใช้ไปในส่วนสเต็ปช็อตเอาครับ ช็อต2ตัวเลยมันก็ไม่ได้เล่น นี่เห็นไหม89โอ้ยอันนี้89หนักเลยนะ เพราะว่าโอ้โหนี่มันตัวมหากวนเลย ไอ้คิดเนี่ยตายเกิดตายเสร็จแล้วมันจะเป็นอมตะ2 turn ก็เอาตัวเร่ง turn ตีก็มี skill แทโอแล้วก็ของเอส เร่ง turn 2 turn มันก็ตายเลยครับ แต่ไอ้ปัญหาหนักๆจริงก็คือไอรีนกับยูจินเนี่ยแหละ เพราะว่ามันช่วยกันช็อต วิธีจัดการก็คือเอาวิกตอเรียลงจบเลยครับ ปัญหาจบเลย พวกมันก็จะไม่ได้เล่นเลยครับจบโอ้โหอันนี้ไม่ได้แค่วิกตอเรียมีเนียด้วยนะช็อต3เลยไม่ต้องเล่นเลยครับ อย่างเงี้ยเอาวิกตอเรียลงจบ หลักๆมีอยู่แค่นี้แล้วก็ตั้งแต่100 100ขึ้นไปจะเป็นทีมเดทหรือเปล่าวะที่จำไม่ได้ อ๋อทีมแข็งเฮ้ย100ไม่น่ายากนะ หมีว่าตะเกียยากกว่า89เพราะว่าไอคิดเนี่ยมันมี skill death นะครับ ถ้าเกิดโดน2โดน debuff death เข้าไปก็คือตายเลย ก็อาจจะต้องระวังนิดนึง แล้วก็ยากสุดตอนนี้น่าจะ129คิดว่า ซึ่งแน่นอนมันก็ <laughs> combo เดิมเพียงแต่เก่งกว่าเดิมแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนการเล่นกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวหมีเล่น49ให้ดูนะ อ้าว มันไม่ให้เล่นแล้วนี่หว่า ผ่านแล้วผ่านเลยเหรอ โอ้โห แย่เลย ไม่เป็นไร เอาไปนว่าหมีแนะนำทางผ่านแล้วกัน เนี่ย ถ้าอย่างนี้นะ ไม่มีอะไรเลยครับ ใส่แค่วิกตอเรียเข้ามา มันช็อตเราไม่ได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆกลัวคิดใช่ไหม ก็เอาลีโอมาใส่ครับ พี่เสือ แค่นั้นเองจบเลย ลีโอคือตัวนี้ครับ กันเดส ไหนวะเนี่ย ไปไหนแล้วลีโอ มันยังไม่ได้กินใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะ ไม่ได้กินนี่ หมีก็มีนะคิดแล้ว
ฉันจะแสดงให้เห็นพลังแห่งความมืด
แต่ยังไม่ได้มีเวลาว่างปั้นเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะปั้นนี่ลีโอเนี่ยครับ กันเดสเห็นไหม คุ้มกันสำนักกันเดสนั่นเองนะครับ ก็สามารถปั้นได้ แต่ว่าอาจจะต้องแบบทำ6ดาวเจาะ2รูให้มันยืนได้นะ ถ้าเพื่อนๆแบบปั้นไปแบบ4ดาวแบบนี้นะไม่ใส่อะไรตายแน่นอนนะครับ ลีโอสลาย อะไรประมาณนี้ เอ๊ะ มันมีตัวเผาไหม ไม่มีนะ ไม่มีตัวเผาไหม หลักๆไอ้ที่ยากจริงก็จะเป็นในส่วนไฟฟ้าช็อตเอาวิกตอเรียครับ ปั้นกันเลย แล้วก็สถานะเดส ลีโอ จบเรียบร้อยแค่นั้นเองจริงๆ มันเล่นด่านซ้ำไม่ได้หมีไม่รู้จะช่วยยังไงวะ ถ้าเล่นด่านซ้ำได้นี่หมีจัดให้เลย ไม่มีปัญหา ตอนแรกคิดว่าเล่นด่านซ้ำได้นะเนี่ย เคลียร์ไปแล้วไม่ให้เล่นด้วยดิ โคตรใจร้ายเลย อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้แหละ คือมันเล่นให้ มันเล่นไม่ได้ ถ้าไม่เล่นได้หมีก็เล่นให้ดูนะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวหมีไป131แล้วกัน เล่นให้ดูตาหนึ่ง ต่อไปหลังจาก131ไปจะเป็นพวกไอ้นี่ครับ มันจะฮิวไอ้พวกราชาสไลด์เนี่ยกวนครับ มันเด้งเลือดเยอะมาก วิธีการแก้ก็คือ เอาตัวตัดเลือดมาก็คือเอสครับ เอสจะมีท่าดาบซากุระท่าแรกของมันนะ ไอ้อันนั้นนะตัดเลือด แค่นั้นเองครับ แต่ว่าถ้าหมีไม่ใช้หมีก็ผ่านนะ ก็ช็อตเอาไปเดี๋ยวก็ตัด เดี๋ยวมันก็ไม่ได้เล่นนะครับ นี่ทีมหมีก็น่าจะเป็นทีมนี้ครับ ว้าว วันนี้ได้บิสกิตมาแล้วครับ เพิ่งจะได้สดๆเลยขอสักหน่อย ขอลองหมายลอง อ้าว โดนถีบเฉย ได้บิสกิตมาเขาไม่ชอบเราเหรอเนี่ย เอาผ่านชัวร์ๆคือเอาตัวไฟฟ้าช็อตมา2ตัวครับยังไงก็ผ่านอยู่ต่อไปก็อยู่ที่ damage แล้ว บิสกิตจริงๆเอายูจินมาจะดีกว่าแต่ไม่เป็นไรครับอยากลอง damage ดูดิว่ามันจะ heal ทันไหม นี่ damage แบบเบิ่มๆเลยนะอัดตักใส่หนักจัดเต็มอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวให้ดูตาหนึ่ง หลักๆมันจะมีกวนแค่นี้แหละมีเดสกับไอ ไฟฟ้าช็อตหลักไอไฟฟ้าช็อตแล้วกวน โอ้ด่านนี้ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกครับมัน heal เราไม่ทันหรอก damage เราเบิ่มๆเลยใช่หมีลืมต้องให้น้องบิสกิต heal buff ก่อนครับจะได้จุดอ่อนแล้วก็เราก็จะแรงโคตรเลยทีนี้แทโอหมีจุดอ่อนอยู่ที่40บวกบิสกิต56ก็ติดทุกดอกแล้วก็แทโอ C6 คีทุกดอกด้วยก็เลยไปกันใหญ่เลยครับพระเจ้าว้ายเพลงดาบวงพระจันทร์โอ้โห 43,000นี่ห่อ131นะ บอกเลยว่าตึง แล้วเราก็มีไอรีนที่ buff โจมตีกายภาพ25หมีก็เลยแรงเวอร์เลยเนี่ย บอกแล้วแทโอไม่ทำให้ผิดหวังอย่าโอ้โห กลายเป็นเกมง่ายไปเลยเอาจริงๆถ้าหมีเล่นดีๆ200ก็จบมาตอนเนี้ย มันฮิวไม่ทันครับ damage เราแรง เราช็อตมันบ้างครับช็อตมันบ้างเดี๋ยวมันไม่รู้ damage เราย่าไอรีนนี่หมีใส่ควบคุมมา90แล้วเห็นไหมติดไป2เลยครับสบายเลย กล้าหาญเตะมาหน่อยดิลูกโอ้ พลังจ่าพนมยีรำหน่อยช้างกูอยู่ไหนต้มยำกุ้ง โอ้โห ก็ถือว่าแรงครับเดี๋ยว skill ทีก็ตายหมดแล้วนะแล้วแทโอก็หมุนกลับเรียบร้อย ด่านอะไรก็ผ่านหมดบนโลกใบนี้เอ้ย ยังไม่ตายเหรอ ไม่เคยใช้ท่าโจมตีบิสกิตเลยนะขอลองหน่อยแต่บิสกิตมีใส่เซตบล็อกหมดเลยนะเน้นตายยากนะครับเพราะว่าเอามา buff มากกว่า ไหนดูท่าน้องหน่อยดิ โอ้ มันเป็น buff เหมือนเดิมมาดีละ ไอริมจิ้มตัวเดียว หิวไม่ขึ้น หนูเองค่ะ นะครับ ติดช็อตไปอีกทีเรียบร้อย หมีว่ามันอยู่ที่ damage อะแล้วเพื่อนๆแบบมีตัว buff ที่แรงหรือเปล่าถ้าเกิดมี damage ตัว buff แล้วก็บางด่านถ้าเกิดเจอกวนก็เอาตัวไฟฟ้า2ตัวอย่างไอรีนคู่กับยูจินครับยังไงก็ผ่าน 100% ก่อน buff ก่อนครับ เราได้ดูสัก3ตาแล้วกันรับประกันทำตามผ่านทุกคนแน่ มีอีกข้อหนึ่งนะที่หมีจะบอกเลยว่าบางทีเพื่อนๆไม่ผ่านเกิดขึ้นมาจากเพื่อนๆยังไม่ทำของ6ดาวไปทำของ6ดาวจากวัว7ถึง10ก่อนครับแล้วก็ตีบวก15ให้หมดเอาตัวหลักเนี่ยใส่แบบเอาเล่นแบบตามหมีก็ได้เล่นง่ายๆเลยเนี่ย หมู47,000นี่หอ131ถ้าเกิดไปฟาดข้างนอกนี่ 6-7 หมื่นแน่นอนว่ะ บัฟจุดอ่อนมันดีมากครับโอ้โห ดูแทโอมันฟันซะก่อน ไฟฟ้าช็อตหน่อย ไม่ทันละกดไปก่อน อ่ะไฟฟ้าช็อตมาไอรีน เนี่ยถ้าเกิดสมมติอะไรหมีไม่ผ่านหมีก็อาจจะเอาออกตัวหนึ่งแล้วก็เอายูจินคู่กับไอรีนครับมาปาไฟฟ้ารัวๆ ตัวอะไรมันก็ติดตายหมดอ่ะเห็นนะช็อต3โอ้โหสบายเลยครับ เนี่ยนะช็อต3การควบคุมอ่ะติด debuff อะหมี80เลยมั้งไอรีนอ่ะหมีใส่ หนักๆจัดเต็มแล้วเดี๋ยว ว่าอย่าง เอ้ยไม่ติดเว้ย ขออนุญาตรีวิวให้ดูอีกตาหนึ่งนะครับอย่างที่บอกนะนอกจากทำ ของ6ดาวบวก15เนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆต้องโฟกัสก็คืออะไรต้องเจาะรูตัวละครให้หมดนะเจาะรู เอาแบบพูดแบบเข้าใจง่ายนะก็เหมือนเพื่อนเพื่อนใส่ของเพิ่มขึ้นอีกฟรีชิ้นหนึ่งเลยใช่ไหมสมมุติอาวุธบวก Attack 1,000 ใส่อันนึงก็บวกอีก1,000ใส่เกราะ สมมติเกราะมาบวก Defense 500ก็ใส่เกราะอีกอันนึงก็บวก500แล้วก็เก่งขึ้นเท่าตัวเลยครับนั่นแหละครับคือคำตอบเอ๊ะมี buff ยังไงเอา buff แล้วเหรอไม่ได้ฟันเลย ลืมมองยูริจัง โอ้โห เน้นๆครับ ว่า buff ไอรีนค่อนข้างมีผลนะ 25% อ่ะ โอ้เชือดตายหมดเลยครับ ไอรีนโชว์หน่อยดิติดกี่ตัวแล้ว ทำมาตั้งเยอะมันต้องติดบ้างแหละ อุ้ย 7,600 โหสะกิดเลยครับบอกเลย ตีหน้าหมีถึกครับ ช็อตไป3ตัวเห็นไหมสบายครับบอกเลย ไปทำ CC เยอะๆเนี่ยติดเยอะๆเนี่ยมันก็ด่านไหนก็ผ่านอ่ะถ้ามันไม่ได้เล่นอ่ะต่อยครับปากนม กล้าหาญก็แรงครับเอาเรื่อง
แล้วเหรอเนี่ย
อย่าลืมไปเจาะรูด้วยนะครับเจาะรูตัวละครเราต้องเล่นเป็นหลักอย่าไปเจาะมั่วนะเจาะตัวที่จำเป็นต้องเจาะ แล้วตัวเราก็จะเก่งขึ้นเยอะเลยครับ โอ้ได้บิกิตมาทีม perfect มากเลยตอนนี้สุดยอด บิกิตแม่ง buff จุดอ่อนเพิ่มโคตรเยอะ แล้วก็ลดเกราะเหมือนเอสด้วยนะ สบายใสๆโอ้ยมีเบนเหรอ เบนเอาท่านี้ไปแล้วกันแล้วก็ค่อยเร่งให้ตายไปเลย โอ้ยไม่ต้องดีกว่าโหมันต้อง4 wave เนี่ย ไอพวกเบนนี่ก็ตัวกวนครับแต่ว่ามันมีวิธีสู้นะ ถ้าแล้วบิกิตมันเร่ง turn ปะไม่เร่งใช่ปะ อ๋อนี่มันขจัด buff นี่เว้ยนี่ว่ะเดี๋ยวเก็บไปใช้ คือไอเบนนี่มันจะหมด2 turn ครับหมีก็เลยขี้เกียจใช้เนี่ยมันก็ตายแล้ว อ่ะฟันไปเลยครับแฮโอ turn ละตัว โอ้โหอะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้ เอาบิกิตเร่ง turn ได้นะ skill 1เนี่ยมันบอกขจัด buff เห็นไหมครับคุ้มครองความเสียหาย อ๋อไม่ใช่ขจัด buff อ๋อถูกแล้ว ไม่เดี๋ยวเก็บเอาไปใช้ wave หน้าก็ได้เพราะว่า wave เนี้ยเดี๋ยวมันก็ตายแล้วครับ2 turn เอายิงมาเอื้อ โดนใบทุกคนเลยว่ะ นะอย่างที่หมีบอกคือถ้าเราของแน่นนะมันก็เปี้ยงเดียวตายเปี้ยงเดียวตายมันก็ผ่าน เพื่อนๆไม่ต้องไปฝืนเล่นนะแบบของ 3-4 ดาวแล้วแบบไม่ผ่านอย่างเงี้ยแหม่แนะนำทำของแน่นแล้วค่อยลุยทีเดียวแล้วจะมีความสุขครับ อันนี้เหรอ ไอรีนแล้วกันขอช็อตเลย โอ้ย ช็อตไป โดนกี่ตัวเนี่ยว่า โดนไป2ครับเสียดายน่าจะโดน5เอื้อโอ้โหดีแท็กผมไม่โดนแล้วเนี่ย ดาบเดียวก็เสียวทั้งคืนแล้วพวกแก โอ้ยครับหายหมด อ่ะ เอาบิสกิตล้างต่อเอาบิสกิตโดนอะไรมาใบเหรอ เอาแทโอก็มีล้างนี่อ่ะแทโอท่านี้ก็ล้างได้ครับ ท่าแรกแทโอล้างได้ครับ เร่งบัฟไป ฮะทำไมมันไม่ตายวะ อ๋อแสดงว่าเป็นอมตะ3 turn อันนี้มันจะเร่ง2 turn เห็นไหม มันน่าจะอมตะ3 turn เนี่ยตายเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว จบ turn นี้แหละแกเข้า turn แกก็จบแล้วเนี่ย นี่แน่ ไม่ตาย จริงๆไอ้พวกเดทพวกนี้เอาไอรีนใช้ไฟฟ้าช็อตให้มันเงียบได้นะครับมันก็จะไม่ขยับรอตายเฮ้ยทำไมไอ้นี่มันเดทนานจังวะ สบายครับบอกเลย เดี๋ยวไว้ก่อนหมีขี้เกียจเนี่ยถ้าหมีเล่น150 170ก็จบตอนเนี้ย อ่ะโอเคครับก็อย่างที่บอกนะ
เสียจริง
การผ่านหอง่ายอ่ะเดี๋ยวหมีพูดก่อนเน้นแทโอก่อนเลยครับตัวแรกเน้น skill 1กับ2เนี่ยต้องเต็ม ถ้าอัพ skill 1กับ2 damage เพิ่มขึ้นอีกเท่านึงแล้วก็อุปกรณ์ก็ถ้า C2 ใส่เซตคิถ้าเกิดเป็นC6 ก็มาใส่เซตไฮด้าเลยครับ พยายามทำคีเห็นไหมเนี่ยของหมีเนี่ยอัตราคิดข้อเราออกไปครับถ้า C6 เอาความเสียหายให้300แล้วก็โจมตีจุดอ่อนเนี่ยเอาประมาณ 40-50 เพราะว่าเราจะได้ buff ของบิสกิตอีก46แล้วก็มีใส่สัตว์เลี้ยงอีก6ก็100แค่นี้ก็ติด2อย่างทุกดอกแค่นี้ก็แรงบรรลัยเลยครับ
อ่อนหัดเสียจริง
ต่อไปก็ไปทำ crit damage ให้300แค่นั้นแหละฟาดตายหมด กล้าหาญก็เล่นหลักการเดียวเลยแต่กล้าหาญต้องทำอัตราคีเองเพราะว่า skill ของกล้าหาญมันไม่มีบวกคีนะเนี่ยไม่มีนะครับเพราะนั้นอาจจะต้องพึ่งบวกอุปกรณ์ทำยากกว่าแทโอประมาณนี้
ล่าฝีมือฉัน
เพื่อนๆต้องทำ5ตัวครับแล้วก็ใส่อุปกรณ์ครบให้หมดอย่าลืมนะใส่ชิ้นหนึ่งเห็นไหมเราก็เหมือนใส่เพิ่มฟรีๆเลยเห็นไหมครับเพราะนั้นควรทำอ่ะแค่นี้จบแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆทำอุปกรณ์เจาะรูหมดบวก15ทั้งตัวคัดออฟมาให้มันตรงมันก็ผ่านแน่นอนชั้นเท่าไหร่ก็ผ่านนะครับประมาณนี้โอเคเผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้สำหรับ Seven Knights Rebirth นะครับแล้วเจอกันนะครับ